ค่ะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีจะมีข้อสั่งการเรื่องฝุ่น PM 2.5 เพื่อแก้ไขปัญหาค่าฝุ่นเกินมาตรฐานขณะที่กระทรวงคมนาคมจะเสนอของงบกลางเพิ่มเติมเพื่อนำมาจ่ายชดเชยให้กับบริษัทภายหลังจากให้ประชาชนใช้รถเมล์และรถไฟฟ้าฟรี 7 วันค่ะ ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้นำคณะผู้บริหารเข้าพบนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเพื่อประชาสัมพันธ์การจัดงานเทศกาลตรุษจีนประเทศไทยประจำปี 2568 ที่บริเวณสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลโดยเมื่อเดินทางมาถึงนายกรัฐมนตรีได้ถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกพร้อมรับมอบดอกไม้และตุ๊กตางูซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำปีมะเสงจากนายหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยก่อนจะรับชมการแสดงชุดเสียงพิณดีดกังวานถึงหน้าประตูบ้านคุณจากนั้นนายกรัฐมนตรีได้เดินจากตึกไทยคู่ฟ้าไปยังตึกบัญชาการหนึ่งเพื่อเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีโดยได้เข้าทางประตูข้างเนื่องจากติดการสัมภาษณ์ของนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่กล่าวถึงฝุ่นละอองขนาดเล็กว่าหากค่าฝุ่นเกินมาตรฐานอยู่ในระดับสีแดงหรือเกิน 75 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรขึ้นไปผู้ว่าราชการจังหวัดสามารถขอ work from home ได้แต่ต้องขึ้นอยู่กับอำนาจและดุลยพินิจของกรมควบคุมโรคที่จะพิจารณาอนุมัติดังนั้นในวันนี้จะเสนอขอครม.ให้รับทราบและเห็นชอบโดยมอบอำนาจให้กรมควบคุมโรคออกประกาศ work from home ในกรณีที่จังหวัดต่างๆมีความจำเป็นที่จะต้องควบคุมพื้นที่ขณะเดียวกันก่อนการประชุมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ได้กล่าวถึงมาตรการที่ให้ประชาชนใช้รถไฟฟ้าและรถเมล์ฟรีด้วยเช่นกันโดยระบุว่านายกรัฐมนตรีเล็งเห็นถึงปัญหาเรื่องฝุ่น PM 2.5 จึงได้หารือกับกระทรวงคมนาคมเพื่อหามาตรการให้ประชาชนลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวทางนี้จากข้อมูลด้านการจราจรของกรุงเทพมหานครเบื้องต้นพบว่าขณะนี้ลดลงไปแล้ว10%ส่วนข้อมูลการใช้บริการในมาตรการดังกล่าวของประชาชนก็สูงขึ้นกว่าเดิมประมาณ45%ถึง60%ฉะนั้นหลังจากนี้ทางกระทรวงจะประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งว่าจะขยายระยะเวลามาตรการหรือไม่ด้านนางนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าที่ผ่านมากระทรวงได้เชิญชวนเกษตรกรให้ลดการเผาอีกทั้งยังได้สั่งการให้กรมฝนหลวงทำงานร่วมกับกรุงเทพมหานครเพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหามลพิษ ส่วนวาระการประชุมในวันนี้นะคะต้องจับตาว่านายกรัฐมนตรีจะมีข้อสั่งการเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 เพิ่มเติมอย่างไรขณะที่กระทรวงคมนาคมจะมีการเสนอของงบกลางเพิ่มขึ้นจาก140ล้านบาทเป็น329ล้านบาทเพื่อนำไปชดเชยรายได้ให้กับผู้ประกอบการทั้งกลุ่มบริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชนบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนรวมถึงองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.ภายหลังมีมาตรการลดฝุ่นโดยให้ประชาชนขึ้นรถไฟฟ้าและรถเมล์ฟรีเป็นระยะเวลา 7 วันตั้งแต่วันที่ 25-31 มกราคมค่ะนอกจากนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขยังเตรียมเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบเกี่ยวกับเรื่อง work from home ด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะขณะที่การประชุมคณะรัฐมนตรีได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะโดยในที่ประชุมนายกรัฐมนตรีได้มีการเน้นย้ำว่าให้กระทรวงอุตสาหกรรมกดขันเรื่องการเผาอ้อยเป็นพิเศษค่ะเนื่องจากเป็นต้นตอของปัญหาค่ะช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ